ครับ ขอบคุณครับผมโรมนะครับ เอาเรื่องล่าสุดก่อนก็คือเรื่องของการสลายการชุมนุมที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับโดยมีการอ้างตัวพรกฉุกเฉินนะครับในการเป็น ฐานเพื่อสลายการชุมนุม ต้อง เรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย การสลายการชุมนุมเนี่ยอยู่ๆจะไปอ้างตัวพรกฉุกเฉินแล้วใช้ในการสลายการชุมนุมเนี่ยยืนยันนะครับว่าทำไม่ได้นะครับ เท่าที่ผมทราบนะครับโดยหมู่บ้านทะลุฟ้าเนี่ยเขาได้มีการขอไม่ใช่ขอเป็นการแจ้งการชุมนุมตามพรบการชุมนุมสาธารณะนะครับซึ่งโดยหลักเนี่ยการแจ้งตรงนี้เนี่ยก็คือบอกล่วงหน้า 24 ชั่วโมงนะครับทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติจริงๆนะครับว่าหมู่บ้านการชุมนุมของกลุ่มคนตรงนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายเนี่ย ขั้นตอนของมันก็คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องไปขอให้ศาลแพ่งนะครับมีคำสั่งให้เลิกการชุมนุมก่อนนะครับโดยเริ่มต้นก็คือจะต้องไปบอกกับทางหมู่บ้านนี้นะครับว่าเนี่ยไอ้ที่ชุมนุมอยู่เนี่ยมันทำไม่ได้มันผิดกฎหมายนะครับถ้าเขาไม่เลิกการชุมนุมก็ไปขอศาลพอไปขอศาลเรียบร้อยนะครับ ว่าเนี่ยศาลมีคำสั่งให้หรือไม่ให้ก็ไปบอกกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมว่าเนี่ยศาลมีคำสั่งแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันถึงจะมีการดำเนินการต่อไป ปัญหาก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ไม่ได้มีกระบวนการ ตรงนั้นเลยนะครับไม่ได้มีการตรวจสอบถ่วงดุลเลยมีการแค่อ้างว่าเนี่ยทางสถานการณ์พรกฉุกเฉินเนี่ยมันให้อำนาจข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ดำเนินการไป คำถามคือถ้าคุณจะดำเนินการตามพรกฉุกเฉินมันก็มีหลักอีกหลักหนึ่งคือความได้สัดส่วนเหมาะสม ปัญหาก็คือว่าการสลายการชุมนุมเมื่อเช้าเนี่ย ทั้งที่ไม่มีการติดต่อโลกใน การชุมนุมเลยนะครับการชุมนุมก็ชุมนุมเป็นที่เป็นทางนะครับไม่ได้มีการใช้ความรุนแรงไม่ได้มีการใช้อาวุธอะไรต่างๆคำถามก็คือว่ามันมีความชอบธรรมอย่างไรที่จะทำให้การมีการใช้ตัวพรกฉุกเฉินเพื่อสลายการชุมนุมสัดส่วนความเหมาะสมอยู่ตรงไหน เวลาเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยคุณอ้างกฎหมายว่ากฎหมายอนุญาตให้คุณใช้อำนาจในการดำเนินการบางอย่างเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือมันไม่มีการปฏิบัติอย่างถูกต้องตามกฎหมายจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันแค่อ้างแค่ด้านเดียวว่าเนี่ยกฎหมายให้อำนาจผมแต่พอไปดูในเนื้อหาการปฏิบัติกลับไม่ครบถ้วน ทำแบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่มีความผิดนะครับ เท่ากับว่าคุณไม่ได้ปฏิบัติตามพรบการชุมนุมสาธารณะ ซึ่งผมคิดว่านะครับก็ต้องรวบรวมข้อมูลนะครับว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการดังกล่าวเนี่ยคือใครบ้างและจะต้องมีการดำเนินการต่อไปกับเจ้าหน้าที่เหล่านี้ด้วยนะครับ ก็เข้าใจว่าที่เขาคอมเมนต์ในทางบ้านเนี่ยก็เป็นความเห็นเดียวกันนะครับคือจะต้องมีกระบวนการศาลก็คือศาลแพ่งเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง ทีนี้คำถามที่2เรื่องม.112 นะครับ คือ ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าในความเป็นพรรคการเมืองเนี่ย มันก็มีความเห็นที่หลากหลาย ตอนที่เราทำเรื่องของการแก้หรือยกเลิกมาตรา112เนี่ย มันมีความเห็นออกเป็น3แนวทางนะครับแนวทางที่1ก็คือยกเลิกไปเลยนะครับ ซึ่งคงพอจะนึกออกนะครับว่าคนที่ยกเลิกไปเลยเนี่ยคือใครนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแนวทางที่2นะครับคือเป็นแนวทางของการแก้ไขมาตรา112นะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ให้ความเห็นว่า ถ้าเราแก้เนี่ยเราอาจจะมีโอกาสที่จะผลักดันให้เกิดการแก้ไขได้จริงๆเพราะถ้าไปเอาแนวทางแบบยกเลิกแบบที่ผมเสนอเนี่ยมันอาจจะพรรคการเมืองอื่นอาจจะไม่กล้า ถ้าคุณต้องการ ให้มันเกิดมรรคเกิดผลในทางปฏิบัติเนี่ยมันอาจจะเอาแค่ระดับนี้ก่อนนะครับแนวทางที่3ก็มีเหมือนกันครับคือกลุ่มที่กังวลใจว่าถ้าแก้หรือยกเลิกมันอาจจะนำไปสู่การยุบพรรคการเมืองได้อีกอาจจะนำไปสู่การกลั่นแกล้งทางการเมืองได้อีกก็มีกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับแต่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น้อยที่สุดนะครับทีนี้เนี่ยเราก็ประชุมคุยกันเรื่องนี้หลายครั้งมากจริงๆนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยภายใต้กระบวนการที่เป็นประชาธิปไตยภายในพรรคเนี่ยมันก็ต้องมีการสรุปมันก็ต้องมีการตัดสินใจร่วมกันนะครับซึ่งเสียงส่วนมากก็คืองั้นแก้ก่อนนะครับเราลองกินข้าวทีละคำโดยการเสนอว่าเนี่ยแก้นะครับแต่ก็พยายามแก้เพื่อให้มั่นใจว่าไอกระบวนการกลั่นแกล้งต่างๆที่ใช้มาตรา112ในการรังแกผู้ชุมนุมรังแกประชาชนผู้บริสุทธิ์เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเราก็ยอมรับครับว่ามันอาจจะไม่ได้ perfect หรือดีที่สุดนะครับอธิบายในทางหลักการเนี่ยต่างๆมันก็ยังมีข้อโต้แย้งอยู่เหมือนกันแต่เราก็หวังว่าภายใต้สภาพการเมืองแบบเนี้ยโครงสร้างทางการเมืองแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นข้อเสนอที่เป็นไปได้ที่สุดแล้วคือสูงที่สุดแล้วภายใต้รัฐธรรมนูญแบบนี้สูงที่สุดแล้วภายใต้สภาแบบนี้แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับขนาดแค่แก้นะครับเราก็ยังเดินเจออุปสรรคต่างๆนะครับฝ่ายกฎหมายของสภาก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็มองว่าการเสนอแก้เนี่ยเป็นการขัดต่อมาตรา 6 ของรัฐธรรมนูญคือสถาบันพระมหากษัตริย์จะต้องเป็นที่สักการะผู้ใดจะ ละเมิดหรืออะไรต่างๆไม่ได้นะครับซึ่งเราก็เจออุปสรรคแบบนี้อยู่แล้วก็การได้รับความร่วมมือต่างๆจากพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยก็ยอมรับว่าแค่เสนอแก้ก็ยังไม่ได้รับความร่วมมือขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ ก็ อาจจะเป็นการตอบคำถามนะครับว่าทำไมเราถึงเสนอแก้นะครับแล้วก็มีกระบวนการอย่างไรที่มีที่มา ที่ไปแบบนี้ ทีนี้ต่อในเรื่องของพรบการชุมนุมสาธารณะที่พี่วรัญชัยได้ถามนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า ในการประชุมสภาของเราเนี่ยนะครับ เวลาเราเสนอกฎหมายอะไรเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานานนะครับอย่างเรื่องแรกๆที่เราเสนอไปนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นตัวพรบ ถ้ายังจำกันได้กรณีคุณต้าวันเฉลิมที่ถูกอุ้มหายไปนะครับมันก็เป็นที่มาของการเสนอตัวร่างพระราชบัญญัติป้องกันการอุ้มหายและการซ้อมทรมานนะครับตัวร่างพระราชบัญญัตินี้เนี่ย เป็นการเข้าชื่อเสนอนะครับโดยสสจากพรรคการเมืองต่างๆคือพูดง่ายๆคือในหลายๆร่างเนี่ยตัวนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสผ่านมากที่สุดเพราะพรรคการเมืองของรัฐบาลและพรรคการเมืองฝ่ายค้านเนี่ยร่วมกันเสนอไปด้วยกันนะครับผมเองเป็นคนรวบรวมเสียงนะครับทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยรวบรวมได้100 กว่าคนนะครับก็มีหลายคนที่ถ้าเราพูดไปแล้วก็คงจะนึกออกครับมาร่วมลงชื่อได้ซ้ำไปนะครับ ก็ยังอยู่ในวาระของสภาแล้วก็ มีโอกาสที่ถ้ามีการ พิจารณาเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสผ่านมากที่สุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยภายใต้รัฐธรรมนูญแบบนี้กระบวนการสภาแบบนี้เนี่ยเราก็ยอมรับว่า กฎหมายที่ถูกเสนอโดยผู้แทนเนี่ย โอกาสน้อยมากครับที่จะได้รับการพิจารณา ตั้งแต่เรามีการเปิดประชุมสภาครั้งแรกนะครับจนมาถึงตอนนี้เนี่ยเกือบจะ2 ปีนะครับ ยังไม่มีร่างกฎหมายไหนที่ถูกเสนอโดยผู้แทนได้รับการพิจารณาเลยแม้แต่ฉบับเดียว กฎหมายที่เราพิจารณากันในสภาวันนี้นะครับเป็นกฎหมายที่ถูกเสนอมาจากครม.ผมเล่านิดนึงว่าเวลากฎหมายที่ถูกเสนอโดยครม.เนี่ยเขาจะตีเป็นเรื่องด่วนเสมอ พอตีเป็นเรื่องด่วนเสมอเนี่ยไอ้กฎหมายผู้แทนเนี่ยต่อคิวก็รอไปฮะ รอไปเรื่อยๆก็ไม่ได้รับการพิจารณาสักทีหนึ่ง มันก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะผลักดันตัวร่างกฎหมายที่เราเสนอหรือที่เราสัญญาไว้กับประชาชนได้เลย ถามว่าปัญหานี้เป็นปัญหาของใครผมตอบตรงไปตรงมาก็คือเป็นที่รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญสามารถออกแบบกลไกสภาให้เป็นกลไกที่ผู้แทนเนี่ยเวลาคุณไปหาเสียงแล้วหา สัญญาไว้กับประชาชนเนี่ยสามารถปฏิบัติได้แต่ตอนนี้สภาของเราเนี่ยสภาพคือเป็นเหมือนแค่สแตมป์ตายางให้กับรัฐบาลเท่านั้น ถ้ารัฐบาลไม่เสนอ สภาพิจารณาไม่ได้เลย นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะให้กฎหมายมันมีโอกาสที่จะถูกพิจารณาเนี่ย ทางที่เป็นไปได้ที่ทำกันที่ผ่านมาคือรัฐบาลเสนอด้วย เช่นรัฐบาลเสนอกฎหมายที่มีเนื้อหาสาระเดียวกัน เขาก็จะเอาของเราและของรัฐบาลเนี่ยประกบและพิจารณาไปพร้อมกัน แต่วันนี้รัฐบาลไม่ได้เสนอร่างกฎหมายเกี่ยวกับการป้องกันการซ้อมทรมานไม่ได้มีการเสนอร่างกฎหมายเกี่ยวกับการชุมนุมสาธารณะหรือเรื่องอื่นๆที่เราเสนอเลยมันเลยทำให้โอกาสน้อยมากที่เราจะได้รับพิจารณาแต่เราก็พยายามนะครับพยายามกดดันให้ ทางสภาเนี่ยพยายามหาวิธีการทางออกที่เขาพยายามทำตอนนี้แต่ก็ยังไม่เป็นมรรคเป็นผลคือ ปกติเนี่ยเราประชุมสภา2วันคือวันพุธกับวันพฤหัส เมื่อก่อนเนี่ย เราพิจารณารวมกันเลยไม่ว่าในวาระของสภามีเรื่องอะไรบ้างเนี่ยพิจารณารวมกันทั้งหมดแต่ตอนนี้เขาเริ่มแยกโดยวันพุธเป็นเรื่องของการพิจารณากฎหมายวันพฤหัสก็เป็นเรื่องของการพิจารณาพวกญัตติตั้งกรรมาธิการต่างๆตามที่เราอาจจะเคยเห็นตามหน้าสื่อ ทีนี้เนี่ยเราก็หวังว่ามันอาจจะเร็วขึ้น มันอาจจะเร็วขึ้นแต่ ถามผมลึกๆเนี่ยผมก็ยังคิดว่ายังยากอยู่เพราะว่ารัฐบาลเขาก็ส่งกฎเขาสามารถเสนอกฎหมายต่างๆเข้ามาได้เรื่อยๆแล้วมันก็จะมาตัดหน้าเราตลอดเวลาอยู่ดีนะครับอันนี้มันก็คงเป็นปัญหาหนึ่งที่ยังคิดไม่ตกว่าจะแก้ปัญหายังไงถามที่พี่วรัญชัยถามว่าเอาแล้วมันจะได้เมื่อไหร่ ผมก็ตอบตรงๆเลยไม่รู้ นะครับไม่รู้ คือ อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าเราจะออกจากวิกฤตนี้ เราคงต้องทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จริงๆทีนี้มันก็ต่อเนื่องแล้วรัฐธรรมนูญจะมีหวังหรือเปล่า <laughs> มีหวังหรือเปล่า คือผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าในการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเราทำได้2ทาง ทางที่1ก็คือเราจัดทำรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะครับแบบที่เราทำกันมาคือเป็นการแก้รายมาตราเพื่อเปิดทางให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ทางที่2ก็คือเราแก้รายมาตราเฉยๆนะครับเช่นเราแก้ในส่วนของมาตรา272ตัดอำนาจของสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีอันเนี้ยเราสามารถทำได้ แต่ไม่ว่าจะทำทั้ง ทางไหนก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายสว1ใน3ต้องมาร่วมโหวตกับเราด้วย ถ้าไม่มีสว1ใน3เราไม่ผ่าน ทีนี้เนี่ยพอศาลรัฐธรรมนูญเขามีคำวินิจฉัยออกมาว่าถ้าจะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเนี่ย ก็จะต้องมีการลงประชามติก่อนนะครับแล้วถึงจะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับได้แล้วก็ยืนยันว่าอำนาจการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเนี่ย รัฐสภาเนี่ยสามารถทำได้ แล้วก็เป็นอำนาจของประชาชน ตอนนี้เนี่ย เราก็มีข่าวดีเล็กๆแสงสว่างปลายอุโมงค์เล็กๆคือตัวพรบประชามตินะครับซึ่งกำลัง จะพิจารณากันนะครับโดย ล่าสุดเนี่ยเราก็ชนะในศึกเล็กๆคือการที่การจะเสนอให้รัฐบาลเนี่ย จัดทำประชามติเนี่ยมันสามารถมาจากสภาผู้แทนราษฎร มาจากรัฐสภาและก็มาจากทางประชาชนเนี่ยเสนอได้ด้วยนะครับซึ่ง ถ้าตัวร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยผ่าน นะครับเราสามารถใช้กลไกนี้ในการเป็นการเริ่มต้นเพื่อถามประชาชนว่าอยากจะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับหรือไม่ ซึ่งถ้าเกิดว่าผลของการลงประชามติออกมาว่าประชาชนอยากให้มีนะครับ มันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเราสามารถริเริ่มในการทำ รัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้และอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการออกจากระบอบการปกครองแบบนี้ อย่างไรก็ตามเนี่ยจุดที่มันน่าคิดก็คือต่อให้ประชามติออกมาประชาชนอยากทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ คำถามคือสวจะโหวตตามนั้นไหม อันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องคิดต่อไปเหมือนกันนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าถ้ากระแสสังคมเนี่ย มันเสียงดังพอจริงๆเนี่ย ว่าสวเขาก็ต้องคิดถึงอนาคตตัวเองบ้างนะ ไม่งั้นเนี่ยอยู่มาปูนนี้อายุอยู่อีกไม่นานก็คงจะลาจากโลกนี้ไปเนี่ย เขาก็คงไม่อยากจะคือผมพยายามมองถึงความเป็นมนุษย์นะว่าเขาคงไม่อยากจะ ถูกสาปแช่งทั้ง10ทิศ อย่างที่อาจจะเกิดขึ้น ในอนาคตก็ได้ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นการ คะเนแล้วก็วัดใจกัน ว่า ความเป็นไปได้เนี่ยมันจะเป็นในลักษณะแบบไหนนะครับแต่ผมคิดว่ามันยังพอมีหนทางอยู่แล้วก็ส่วนที่2คือการแก้ไขรายมาตรานะครับผมคิดว่าเราเองก็ได้รับสัญญาณ ที่ดีพอสมควรนะครับโดยเฉพาะจากพรรคการเมืองที่พายเรือให้โจรนั่งนะครับว่าพวกเขาอาจจะเห็นด้วยกับการแก้ไขรายมาตราโดยเฉพาะในเรื่องของการยกเลิกอำนาจของสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี อ่ะเราเริ่มได้พวกพายเรือให้โจรนั่งเนี่ย มาอยู่กับเราแล้วนะครับอ่ะจะเลิกพายเรือเด็ดขาดหรือว่ายังมือข้างนึงก็พายเรือให้โจรนั่งอีกมือข้างนึงก็จับมือประชาชนหรือเปล่าอันนั้นเดี๋ยวมาดูกัน แต่ปัญหาก็คือว่าความท้าทายก็คือว่า ถ้าเราจะตัดอันเนี้ยสวจะยอมไหม นะครับก็เป็นสิ่งที่ หรือว่าเราต้องพยายามช่วยกันพลิกเรือให้มันล่มไปทั้งหมดนะก็อาจจะต้องดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับ ทั้งหมดเนี่ย ไม่มีกลไกทางกฎหมายใดๆที่มันง่าย ขนาดนั้นนะครับมันก็คือเป็นเรื่องของการตัดสินใจทางการเมือง เป็นเรื่องของการตัดสินใจที่ ผมคิดว่าทุกฝ่ายก็คงต้องช่วยกันฝั่งของสสฝ่ายค้านก้าวไกลเราก็คงพยายามที่จะต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ ในมุมของประชาชนผมก็เชิญชวนให้ช่วยกันติดตามนะครับแล้วก็ส่งเสียงไปพร้อมๆกัน อย่าให้มือของการตัดสินใจในประเทศนี้มีกันอยู่แค่500คนแต่เราต้องทำให้การตัดสินใจของประเทศนี้เป็นมือของพวกเราทุกคนให้ได้นะครับก็คงต้องช่วยกัน ให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ประเด็นอื่นๆมี เรื่องไหนอีกนะฮะ เรื่องของพรกฉุกเฉินผมทราบนะครับว่าเขามีการต่ออายุแล้วอย่างที่เราได้พยายามหาทางออกโดยการ เสนอตัวร่างพรบสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับใหม่ ที่จะทำให้ มีการ ติดตามโดยสภาแล้วก็สภาเนี่ยจะเข้ามาถ่วงดุลได้มากขึ้นเบื้องต้นเท่าที่ผมทราบก็คืออยู่ในวาระของการพิจารณาของสภาแล้วนะครับแต่ว่านั่นแหละครับมันก็อาจจะต้องใช้เวลาซึ่งผมก็ยังตอบไม่ได้ <laughs> ว่าจะใช้เวลา เมื่อไหร่อย่างไรนะครับนานแค่ไหนนะครับ ก็อันนี้จะเป็นภาพรวมคำถามทั้งหมดที่เป็นคำถามหลักๆทั้งหมดนะครับแล้วก็พยายามที่ผมได้ตอบไปนะครับก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณ คุณรังสิมันต์โรมครับ